ถอยไหม
เนาะเนาะเนาะ
ไม่ยังเขียวถอยบ่ทันเลย
โอ้ยปุ่นปุ่นปุ่นเว้ยผู้ใดแม่ออลี่ให้กำลังใจคุณครูจัก500 คะแนนเพื่อนนะ
จัก 3,000มันเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะแม่เกสร อีพ่อไปปล่อยไว้บัทลาดแล้วค่ะนี่ แม่แม่อย่าเอา <laughs> นะโมไปปล่อยเด้อบัดนี้เอาพ่อคุณไปปล่อย
เอาไปปล่อยมาเลย เอาไปปล่อยเดี๋ยวพญายคูดถึงนะโมเลย โอ้ย
คอยคอยคอย โอ้ยยังบ่ทันดอกค่ะแม่น้องเอ้ย
โอ้ยเออ โอ้ยโอ้ยเออ โอ้ยเออ
ขอบคุณครับ พ่อใหญ่หนึ่งบ่ทันฝืนแม่ออลี่ก็สิเอามาดีอีกถมอีกเด้อบัดนี้
พญายนั่นแล้วลองเพลงนอน
<laughs> ลูกศิษย์ กู้500ลูกศิษย์500เด้อว่าซั่นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อวานใส่หมวกไปเนาะหมู่พี่น้องบรรดาค่ำพุ่นนะ เอาหมวกออกจะได้ไว้แท้เป็นตาสั่งพุ่นว่า
โอ้หลอนเลยวันชุ่มน้ำสา
มันมาอยากจะขึ้นเลย
ปล่อยมันอยู่นั่นล่ะ
บ่ ลงแล้วขึ้นบ่ได้บอกเรา
มันอิ่มเล่นให้อิ่มอยู่นั่นล่ะ
บ่สั่น งดโอนว่าสั่นจ้า
เป็นจะได้นะคือจะนอนเป้แข็งแรงกัน มันข้างอยู่ตี
โอ้ยพ่อใหญ่คุณปล่อยไว้พุ่นเลยนี่พ่อใหญ่ยันเอ้ย
มันยังคูณมาทัดกลับอยู่
ไปหาตุงตุงเร็วๆๆพุ่น หาตุงตุง
อันนั้นก็ผู้ย่านสร้างเลย
บ่
ไม่แสดงย่านสร้างเนี่ยไม่ผู้ย่าน
อันนี้บ่ฮู้จักฉันหยัง
โอ้ยมีแต่สร้างที่ย่านมัน โอ้ย อันนี้ก็จะกูย่านยังไงบ่ดอก
ดีใจลูกได้อาบน้ำ <laughs> ค่ะ น้ำบ่ได้อาบแต่มื้อเช้า
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้จะได้มาหลาย สร้างหน่อยเลยจ้ะ
<laughs> สร้างพ่ออามมื้อนี้สร้างพ่ออาม
โอ้ย ตีเอากล้วยพญานุออก พอแล้วอย่าไปคิดเถอะ
ไปหาตุงตุงมึง มื้อนี้คนใหม่ได้พ่อใหญ่โลเอ้ย คนใหม่สิเป็นจังไดไปหาตุงตุง
เจ้าระวังกล้วยเจ้าเด้อรัก
ของเขาลาออกแล้ววันนี้เขาลาออก
มาไม่บ่ฮู้ได้ที่กล้วยเจ้า
แม่สิสมทบ หุ้นกันแต่ละเดือน จ่ายเงินเดือนให้คุณครู <laughs> เสื้อสีชมพูว่าซั่น พอยังมาท่านกลับเลยค่ะแม่กีสอน พูดพูดพูด
หอมแก้มเลย ไปหอมแก้มพี่นโมเลย
หอมแก้มมึงหอมแก้มเบิ่ง
หอมแก้มพี่นโมหอมแก้มพี่นโมเลยหอมแก้ม นั่นแม่ขยับมานี่
น้อยๆก็บ่จักย่าน
ยาบ่มีมัน
เนี่ยบ่
หอมแก้มหอมแก้ม
แม่นมาแต่ไส
หอมแก้มเลยหอมแก้มพี่นโม
ตัวมาแต่
บ้าน ลุงหลิว
โอ้
นะโมไปเล่นกับเพิ่มนะโม
ครับผมมื้อนี้พ่อบ่อยู่มื้อนี้ในนาชาติพาออกย่างออก ซื้อเลยจ้าถ้าควันคนเก่าเมาแล้วบ่ทันดูนาที <laughs> เดินค่ะได้ย่างออกกำลังกายจ้าแม่ๆ
ได้เนาะ
บ่ฮู้จักย่านกันจักหน่อย
หอมแก้มพี่นโม
ยังว่า <laughs> ไปหามาพ่อใหญ่อันนั้นแหม เดี๋ยวพ่อใหญ่คูดจุงเบิบเบิบไปมาแล้วตื่นแล้วขั้วท่าน
อย่าไปติกล้วยหน่อยเด้อ
หอมแก้มยัง
โอ้ยเบิ่งอุ้ย
เนาะ
หอมแก้มไหม
หอมแก้มมึงหอมแก้มตุงตุงมึง
ถอยเหยียบขี้กล้วยหน่อย
<laughs> เบิ่งก็ กะก็เองแต่เสียนเหียน <laughs> เงยข้อไว้ตุงตุง แม่เขียวเอารถกลับบ้านแล้วปีละครั้งขอให้อีพ่อได้ปลดปล่อยจ้าค่ะ ก็เลยปล่อยให้เล่าหลินเลยค่ะนี่
พอพัน
ไปก่อนได้ตุงตุง
พอพันมาดอก ถอย
ทาราดเพิ่งเหช่วง3:30 ค่ะ กับอากาศร้อนเพิ่นเลยบ่อันเฮแต่เว้น
ไปไหมไปไหม
มาเด้อมาเด้อ
ไปเอาเขาไหม ไปเอาเขา ไปไหม
นะโมใส่ขาหลังเด้ ไปเลย หน้าทาราดน่าจะยังไม่เสร็จ พอเสียมกับไพ่แป้นไปอีกแล้วค่ะนี่ไปสมทบกันญี่ปุ่นละ นั่นเสียงหยังเอื้อเอื้อ เอื้อ โอ้ยตุงตุงไง คือบ่ไปฉีดน้ำหมอลงก่อนเวลาเขามา เอ้ย เออเขาให้ฉีดเบิร์ดเป็นสัตว์คือกัน
ติดแค่เทียมใช่ไหม
อันนี้เขาไปหาแต่
เบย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 ย่างน้ำกันเฉยเลยค่ะนี่
ว่าแต่เขาต้อนเขาบ่ต้อน
<laughs> ย่านน้องย่านพี่ พี่บายตูดเลยเอาพี่บายตูดเลย
เอาไปแหงานนำกัน
<laughs> บายตูดเลย
ไปมัน บ่ฮู้ตื่นเด้ วันเด็กวันหยังก็ไปแจกขนมวันเด็ก
อ๋อ
<laughs>
งานแทงดาบแล้ว
พูด เอ้ย
แต่วันนี้ก็บ่ฮู้ญาติฮู้หยังเด้อสร้างน้อยตัวนี้จะได้มือ
ย่านกุ๊กกิ๊กลุกลิกนั่นมีแต่คนพาไปดอกมิ่มปะลิงนั่นมีแต่พอ
เอ้ยไปเตะกล้วยหน่อยแม่
อย่าเตะน้องเด้ออย่าเตะน้องเด้อ ขาหลังนี่แหละสิเบียดไปตึงตึง
เตะกล้วยตกทางสิไว้
เก่ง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 
เตะตุงตุงตกทางสิไว้จะไหน
เก่งจังเลยตุงตุงก็เก่งครับนี่เบิ่งผุ่นผุ่นจากบ้านน้ำพี่อีก เบยเบยเบย
เตะตุงตุงตกทางสิไว้จะได้
<laughs> ตัวหยัดเบียดพอใช้กินหัวนี่เลย <laughs> ผุ่นผุ่นอยากไปในเขาอีก ตุงตุงก็อยากไป เอ้ย เริ่มอ้วนแล้วตุงตุง <laughs> ตุงตุงกินแล้วก็ออกกำลังกาย เก่ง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 จังเลย พูด โอ้พี่วี่ระบาดนี่
เดินริมทางเดินริมทางรถมาเดินริม
ผู้หนึ่งมีเขาผู้หนึ่งบ่มีงา <laughs> เออเออ เสียงธนู วื้อวื้อวื้อโอนเลยเด้อพอจ้า
เอาไอ้แก้ว ไอ้แก้วปีกไก่ไม่ล่ะ
ตัวใด
แม่เราเลี้ยงอ้าว
ไผแม่ผู้ใดเลี้ยง
แม่ตะสักเลี้ยง